ดวลเพลงดังพลังมัธยมดึงอารมณ์เศร้าผ่านเพลงลูกทุ่งสุดอมตะดาวเรืองดาวโรย ดราม่าขั้นสุด ดวลเพลงดังพลังมัธยม เปิดศึกเจ้าหญิงลูกทุ่งคว้าเพลงเพราะอมตะ ดาวเรืองดาวโรย ของราชินีลูกทุ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์ ร่วมเฟ้นหาแชมป์เสียงดี ห้ามพลาดวันพุธที่วันที่ 30 ตุลาคมนี้ สมศักดิ์ศรีคนลูกทุ่งดวลเพลงดัง พลังมัธยมสัปดาห์นี้ส่ง เพลงลูกทุ่งฮิตอมตะของราชินีลูกทุ่งเป็นโจทย์ประจำสัปดาห์พร้อมชิงความเป็นหนึ่งของสาวน้อยลูกทุ่งงานนี้เปิดเวทีด้วย2พิธีกรอารมณ์ดีโหน ธนากรศรีบรรจงและอ้นอัครวัฒน์จุมพลวิวัฒน์และเหล่ากรรมการมากความสามารถตักสิริพร ลาล่าขวัญนภาและแซกชุมแพเตรียมคำแนะนำและประสบการณ์การร้องเพลงมาฝากเหล่าผู้เข้าแข่งขันพร้อมให้กำลังใจก่อนเปิดศึกชิงแชมป์น้องๆจะได้ทั้งเทคนิคการร้องการทำโชว์รวมถึงการสื่อสาร อารมณ์เพลงที่จะทำให้ผู้ชมอินไปกับเสียงร้องและการส่ง inner แต่ก่อนจะไปลุ้นกับศึกครั้งนี้มีโชว์จากน้องอึงรอรอวัดพุทธบูชามาเรียกน้ำย่อยก่อนทำการแข่งขัน โดยสัปดาห์นี้เป็นการพบกันของสามสาวน้อยเสียงดีน้องยูอีน้องดวงใจและน้องโบนัสที่ต้องมาดวลเสียงร้องผ่านเพลงลูกทุ่งเพราะฮิตอมตะดาว เรืองดาวโรยของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์งานนี้ไม่ง่ายเพราะเป็นเพลงปราบเซียนของเหล่านักร้องสายประกวดโดยเฉพาะโน้ตประหารลูกเอื้อนจัดหนัก inner และความดราม่าจัดเต็มต้องมาลุ้นกันว่าน้องๆทำได้ดีขนาดไหนแล้วใครจะเป็นผู้คว้าชัยชนะไปครองติดตามความสนุก และร่วมส่งกำลังใจให้ผู้เข้าแข่งขันได้ในรายการดวลเพลงดังพลังมัธยมวันพุธที่วันที่ 30 ตุลาคมนี้เวลา 13:10 น.ทางช่อง 7 HD กด 35 Facebook CS7HD และ CS7HD Entertainment และสามารถชมความสนุกย้อนหลังได้ทุกวันจันทร์เวลา 23:55 น.เป็นต้นและสามารถติดตามความเคลื่อนไหวรายการต่างๆได้ทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 สดออนไลน์ bugaboo.tv และช่องทางออนไลน์ Facebook IG X TikTok YouTube CS7 HD เว็บไซต์ แชมป์ทั้ง 12 คนของศึกวันดวลเพลงเด็กจะมาจับประกบคู่แข่งขันโดยแข่งแบบน็อกเอาท์ในรูปแบบที่คล้ายกับศึกวันดวลเพลง สงครามแชมป์แต่ที่ต่างกันคือจะไม่แบ่งเป็นสายจะจับสลากทั้ง 12 คนเป็นทั้งหมด 6 คู่โดยทางรายการจะให้เตรียมเพลงทั้งหมด 6 เพลงซึ่งเพลงใดที่ได้นำมาแข่งขันแล้วจะไม่สามารถนำกลับมาใช้ในรอบต่อไปอีกผู้ที่กรรมการให้ชนะ 2 ใน 3 เสียงจะเป็นผู้ชนะเข้าสู่รอบที่ 2 ต่อไป ดวลเพลงดังพลังมัธยมสัปดาห์นี้เอาใจสายเต้นส่งเพลงลูกทุ่งสุดฮิตมาพร้อมดนตรีสนุกสนุกชวนโยกงานนี้2พิธีกรคู่ซีโหนธนากรและอ้นอัครวัฒน์เปิดเวทีด้วยความสดใสต้อนรับน้องๆเสียงดีวัยมัธยมและ3กรรมการมากประสบการณ์ไอซ์ศรัณยูหลิวอาจาริยาและการทศนะที่เตรียมคำแนะนำประสบการณ์ตลอดจนเทคนิคการร้องการทำโชว์มาฝากเหล่าผู้เข้าแข่งขัน